สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำหมานตอนบนกันนะคะ วันนี้ตั้งใจจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินนะจ๊ะ แต่ปรากฏว่ามาไม่ทันนะ แต่ก็ไม่ได้ผิดหวังแต่อย่างใด เพราะว่าวิวทิวทัศน์รอบๆก็สวยงามไม่แพ้พระอาทิตย์ตกดินเลยค่ะ หากใครได้มาเที่ยวเมืองเลยนะ ก็อย่าลืมมาเที่ยวชมอากาศที่สดชื่น น้ำที่สวยงาม ล้อมรอบไปด้วยภูเขาที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำหมานตอนบนกันนะคะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจนะ ภายในอ่างเก็บน้ำมีบริเวณล่องแพ และมีบริเวณให้เราและนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำได้อีกด้วย เหมาะสำหรับการพักผ่อนเป็นครอบครัว และหมู่คณะเพื่อนฝูงระหว่างการนั่งอยู่ท่ามกลางลำน้ำ ก็สามารถชมทัศนียภาพโดยรอบได้อย่างสวยงาม ที่ตั้งไม่ไกลจากตัวเมืองค่ะ อยู่ที่บ้านโป่งเบี้ย หมู่ที่สาม ตำบลน้ำมาน อำเภอเมืองจังหวัดเลยนี่เอง ช่วงเวลาการท่องเที่ยวตลอดปีค่ะ เส้นทางที่ใช้เดินทางมาก็จะเป็นถนนเลยด่านซ้ายนะคะ ออกจากตัวเมืองประมาณ สามกิโลเมตรครึ่ง ก็จะถึงบ้านไร่ม่วง มีป้ายบอกเส้นทางว่าให้เลี้ยวขวาไปตามถนนบ้านไร่ม่วงโป่งเบี้ยประมาณ หก กิโลเมตรเท่านั้น กลุ่มแพที่ให้บริการก็จะเป็นกลุ่มแพแม่บ้านโป่งเบี้ย กลุ่มล่องแพน้ำหมาน ขนาดแพขนาดเล็กบรรจุได้ไม่เกิน แปด คน ขนาดกลางบรรจุได้ไม่เกิน สิบห้า คน แพขนาดใหญ่บรรจุได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ คนค่ะ อาหารจะเป็นอาหารพื้นบ้าน ราคากันเองรสชาติอร่อย เมนูก็จะเลือกทานได้เองค่ะ หรือนักท่องเที่ยวจะเตรียมอาหารมาเองแบบปิกนิกก็ได้นะคะ หน้าหนาวก็มีบริการที่พักในแพให้เพื่อชมหมอกที่สวยงาม และน้ำที่สวยงามภูเขาที่สุดเลิฟสุด